ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับบอสโจโยมนินโพสต์ร่ายยาวถึงหนังคายอ้อแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจก็ได้มีการโพสต์ข้อความเนี่ยเอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับบอกว่าหนังคายอ้อเจ้าคือลงทุนหลายแถบอสสิบ่ขาดทุนสตินะครับผมก็คิดว่าพี่น้องเนี่ยคงหลุตนผมเห็นความตั้งใจของผมเผินคงไม่ทิ้งไม่ป๋าผมดอกครับนะครับ เอฟ ซี แฟนๆทั่วโลกเนี่ยเผินคงให้การสนับสนุนครับนะครับนี่คือข้อความที่บอสโจโยมนินครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับอ่ะใครจะไปดูภาพยนตร์คายอ้อบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเชื่อว่าคนที่ดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสเป็นหลายๆหมื่นคนเนี่ยคิดว่าทุกคนครับก็คงจะรวมใจครับแล้วก็คงจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างแน่นอนครับทุกคนถ้าย้อนกลับไปครับทุกคนตั้งแต่บอสโจโยมนินเนี่ยคิดว่าจะทำหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ตั้งใจมากและทำอะไรแล้วต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับสมเกียรติกับทุกคนสมเขาเรียกว่าอะไรสมหน้าสมตาเนาะของแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้ววิมข่าวกระแสก็เชื่อเหลือเกินกับทุกคนว่าแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าแฟนๆหมอลำแฟนๆน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ทิ้งไม่ป๋าบอสโจโยมนินแน่นอนครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเราเห็นความตั้งใจแล้วเนาะถ้าทุกคนลองนึกกลับไปตั้งแต่แรกครับทุกคนบอสโจโยมนินทุ่มเทแรงกายแรงใจครับเพื่อที่จะสร้างศิลปินครับขึ้นมาให้กับพวกเราได้ชื่นชมอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนหลังบ้านคือทำงานหนักมากคิดวิเคราะห์ต่างๆครับทุกคนจะทำยังไงให้ผลงานของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานั่นเองครับเปรียบเหมือนเปรียบเสมือนหนังคายอ้อนี่แหละครับทุกคนที่บอสโจเนี่ยก็ทุ่มทุนสุดๆเลยทั้งแรงทรัพย์ครับทุกคนทั้งแรงกายแรงใจของตัวเองก็เหมือนหลายคนถามกันนั่นแหละครับว่าบอสโจเนี่ยเขาเอาเวลาไหนนอนใช่ไหมครับทุกคนตื่นเช้ามาก็โปรโมทภาพยนตร์นะครับ ตกเย็นมาก็โปรโมทภาพยนตร์ก่อนนอนบอสโจก็โปรโมทภาพยนตร์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยเห็นความตั้งใจของบอสโจโยมนินแน่นอนครับและล่าสุดเนี่ยก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปแชร์ลงกลุ่มหนังที่ต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยคือแชร์ด้วยตัวเองเลยนะแล้วแอดมินเขารับเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห คนดังระดับประเทศขนาดนั้นแชร์ลงกลุ่มแอดมินคนไหนจะไม่รับล่ะครับใช่ไหมครับทุกคนก็อุ้มเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากๆครับทุกคนไม่อยากจะพูดเยอะเนาะนี่มองว่าให้ให้คนคุณภาพหรือว่าให้คนทำงานเนี่ยเขาได้ทำไปก่อนและเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับทุกคนยิ่งนักแสดงแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเองบอสโจเองน้องออมแอมเองน้องเน็กนฤพลเองหรือแม้กระทั่งน้องเบลน้องออฟ คุณตูมตามเดอะสตาร์เองครับทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มากฝีมือทั้งนั้นนะครับและเชื่อว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนเนาะทำถึงทำจึ้งนะครับเชื่อว่าติดตลาดแน่นอนแล้วก็ไปได้ไกลแน่นอนครับทุกคนเนาะแล้วอิมเชื่อครับเชื่อฝีมือผู้กำกับเชื่อฝีมือผู้เขียนบทนะทุกคนอย่าง ป้านิ่มร่างทรงเองเออนะครับทุกคนอย่างป้าเอี้ยงอย่างคุณเอี้ยงเองนะครับทุกคนครูเอี้ยงเนาะก็เขียนบทในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อซึ่งเขาเนี่ยได้ฝากผลงานเอาไว้ในภาพยนตร์ร่างทรงเราเห็น สิ่งต่างๆที่เขาทำในตอนนั้นเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหขลังมากและพาภาพยนตร์ร่างทรงเนี่ยครับทุกคนดังไกลนะแล้วก็กวาดรายได้ไปเยอะแยะครับทุกคนส่วนคายอ้อเนี่ยอิมเชื่อว่านะครับจะเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งภาพยนตร์ที่เป็นวาระของคนทั้งประเทศเนาะให้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ คือสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือความตั้งใจของผู้บริหารคนนี้แหละอย่างบอสโจโยมนินคือทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจจริงๆครับทุกคนแม้ว่าจะสะดุดไปบ้างนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละว่าบอสโจเจออะไรเนาะหลังจากที่กลับมาจากฮ่องกงเนี่ยทุกคนแต่เขาก็ไม่ไม่ลดลาวาศอกกับคำว่าสู้เลยครับทุกคนแล้วเขาก็จะทำให้ ลูกๆศิลปินเนี่ยลูกๆรุ่นหลังเนี่ยเห็นว่าโอ้โหพ่อสู้ขนาดนี้แล้วทำไมลูกไม่สู้ล่ะใช่ไหมครับทุกคนเหมือนที่บอสโจเหมือนกับถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเห็นนั่นแหละครับทุกคนเขาดูพ่อเป็นตัวอย่างนะครับในการสู้ชีวิตเนาะในวงการบันเทิงนี้ครับทุกคนก็ทำให้เห็นเราว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ ดี เอ็น เอ จากพ่อโจไปเต็มๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราเห็นความตั้งใจของบอสโจโยมนินแล้วว่าเขาตั้งใจจริงๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้และกระแสตอบรับดีมากทุกคนถ้าสมมติว่าอิมเนาะเป็นแฟนคลับข้างนอกเนี่ยนะครับ เรารู้จักแล้วนะสำหรับภาพยนตร์คายอ้ออ่ะ ขนาดเพื่อนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะอันนี้ถ้าบอสโจได้ได้ฟังเนาะขนาดเพื่อนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองที่ไม่ได้ติดตามวงการหมอลำเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับรุ่นน้องอะไรต่างๆที่เขาไม่ได้ติดตามวงการหมอลำเลยพอเราพูดไปเจอกันครับพอเราพูดถึงคายอ้อปุ๊บอ่ะรู้จักนะครับวันนี้ไปเจอเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่มาทำงานด้วยกันในงานงานหนึ่งครับทุกคนวันนี้แหละก็ไปเจอกันก็พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนอุ้มก็บอกว่าเออก็พอหนังออกมาเนี่ยก็ช่วยๆหน่อยนะโปรโมทหน่อยนะอะไรครับทุกคนก็เขารู้จักกันหมดภาพยนตร์เรื่องนี้ทั่วประเทศนะครับ คือมันเกิดจากการโปรโมทของผู้บริหารด้วยเกิดจากการโปรโมทของแฟนๆด้วยอุ้มก็ต้องขอชื่นชมนะแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับบอสโจโยมนินที่เวลามีอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยทุกคนเข้าไปแชร์เข้าไปแชร์เข้าไปแชร์อุ้มอยากให้ทุกคนเข้าไปกดแชร์กันเยอะๆครับทุกคนเพราะว่าอะไรเหมือนเป็นการต่อยอดองค์กรนั่นแหละครับทุกคนให้เปรี้ยงนะครับรักอุ๋งอิงรักพ่อโจก็ต้องรักองค์กรด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็เราเนี่ยมีอะไรเราอุ้มมองว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะก็อยากให้ทุกคนไปกดแชร์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงทุกคนก็เหมือนมีกระบอกเสียงในมือครับทุกคนมีโซเชียลอยู่ในมือเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็หนึ่งสิ่งเลยที่แฟนคลับจะทำได้นั่นก็คือการเข้าไปแชร์เข้าไปกดไลค์เข้าไปพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนี่นะครับทุกคนเพื่อที่จะตีแผ่นะทุกคนให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เป็นแบบอัลกอริทึมของหนังอ่ะให้มันไปแบบดังไกลไปทั่วโลกนะครับแฟนคลับอุ้มอิมอุ้มอิมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ คือ เยอะมากๆ เยอะทั่วประเทศนะครับทุกคนอย่างหนังบางหนังเนี่ยต้องบอกแบบนี้เขามีไปจ้างนะครับ จ้างอินฟลูเอนเซอร์มารีวิว มาทำคลิปมาทำอะไรเพื่อที่จะต่อยอดให้หนังเนี่ยไปต่อได้ แต่แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะขนาดนี้ครับทุกคนไม่ต้องจ้างเลยครับ ทุกคนมีสื่อในมืออยู่แล้ว พร้อมที่จะช่วยกันโปรโมทบอสโจยมนินทร์อยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนหนังเรื่องนี้ได้เปรียบกว่าหนังเรื่องอื่นๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเยอะมากกับภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ต้องมารอติดตามกันทีนี้แหละ ก็เราเห็นความทุ่มเทของบอสโจยมนินทร์แล้วทีนี้เราได้ฟังมาบ้างแล้วว่าบอสโจเขาพูดถึงเรื่องบทหนังเนี่ยเขาอ่านมาแล้วร้อยกว่าแผ่นนะครับทุกคนบอสโจบอกว่า เขาทำเอออย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นก็มีมองว่าเราเราเคยเห็นมาแล้วเนาะฝีมือบอสโจในการปั้นศิลปินในการทำเพลงในการทำอะไรต่างๆเขาดังมาหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเพราะฉะนั้นแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นสิ่งที่บอสโจตั้งใจแล้วมิมคาดว่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้าน บ้านแพงนี่แหละครับทุกคนต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทุกคนสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ครับให้ไปได้ไกลถึงระดับโลกนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีน้องอุ๋งอิงเป็นผู้ร่วมสร้างด้วยเสียนนท์แม่บีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเนาะเป็นวาระของคนอีสานเป็นวาระของคนทั้งประเทศจริงๆนะที่จะต้องมาดูนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับทุกคนแล้วก็รอชมรอติดตามสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนรอเข้าโรงภาพยนตร์ปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ